พี่ตุลจะมีอะไรจะถามคุณหมอเส็งอีกเยอะเลยค่ะพี่ตุลคะเชิญเลยค่ะพี่ตุล
ขอบคุณมากครับที่ก็ได้พามาพบคุณหมอนะครับก็มันข้องใจหลายอย่าง
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของโรคซึมเศร้าหรือพลังจิตตกเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีทางรักษาได้นะครับมันมันมันด้วยสมุนไพรเนี่ยแหละครับ
คุณต้องเข้าใจอันหนึ่ง จิตเนี่ย
ฮะ
มีเป็นในร่างกายเรามีจิตไหม
มีครับ
มีเป็นชิ้นส่วนไหม
มีครับ มันเป็นมันเป็นเหมือนพลังงาน
อ่ามันเป็นพลังงาน
ไม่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 ได้จิตไม่มี
ใช่ไหมเมื่อพลังงานเนี่ยเราก็ต้องรักษาสมุนไพรที่เป็นพลังงาน
ครับ อ่า อืม
ที่มัน ที่ทุกอย่างนะมันคนเราเนี่ยมันโดนควบคุมด้วยด้วยจิตไม่ว่าหัวใจปอดตับจิตมันกำหนดอยู่อยู่ในอยู่ในนั้น
ครับ
อะไรแล้วแต่นะครับที่ไม่เป็นชิ้นส่วนนะ
ครับ
นะที่มันเสียก็คือพลังงาน อย่างคนเวียนหัวหน้ามืดอ่อนเพลียนี่บางทีไปตรวจแล้วไม่มีอะไร
อ่าใช่ใช่
นั่นก็
เคยเจออย่างนั้นครับ
เกี่ยว เกี่ยวพลังงานเสียเหมือนกันเพียงแต่มันเป็นพลังงานของสมอง ไม่ใช่จิต
ไม่ใช่อุปทาน
ไม่ใช่อุปทาน
ไม่ใช่คิดไปเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนี้กินยาหายทั้งนั้น
ครับโอ้
จิตเนี่ยคือความเข้มแข็ง
ครับ ครับ
อ่อนแอก็ได้
ครับอืม
จิตนี่คิดร้ายก็ได้
ครับจริงครับ
นะครับ นะ
ครับ
ผมถามถามอย่างนึงว่า
อืม
เวลาสมองคิดเนี่ยคิดว่าอยากฆ่าคน
อ่า
ถ้าจิตมาคิดว่า เฮ้ยอย่าฆ่านะมันเป็นบาป
ครับ
นะ
ครับ
จิตเรามีความรู้สึก
อืม
นะเราจะไม่ฆ่าเลย
จริงครับ
ถ้าลองระวัง จิตกับสมองเนี่ยสองอย่างใครเป็นอะไรเป็นใหญ่เนี่ยเราตอบไม่ได้เลย
โอ
ก็เหมือน้ ไข่กับไก่นี่นะครับ
ครับครับอืม
แต่คู่เนี่ยมันมีอำนาจทั้งคู่
ครับ
เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยคือถ้าคุณอ่อนแอนะครับอ่อนแอหรือพลังจิตเสื่อมก็จะมีเกิดมีอาการก็คือหนึ่งเหมือนคนไม่มีแรง
อ่าใช่ครับ
เพลีย
บางช่วงเป็นอย่างนั้น
อ่าเพลียเหนื่อย
อ่า ครับครับ
ท้อถอย
ครับ
นะเบื่อหน่ายเซ็ง
ครับ
นะครับนะฮะพอมีลักษณะอย่างนี้เมื่อไหร่นะ สมองเราจะอ่อนแอไปด้วยละ
โอ้โหมันมันต่อเนื่องถึงกันด้วยนะฮะมันถึงกันนะคุณหมอ
มันต่อเนื่องอ่อนแอไปด้วยละ ฮะแล้วพวกนี้จะขี้กลัว
อ๋อ ครับครับ
ไปไหนคนเดียวไม่ได้ แล้วคิดอย่างเดียวแล้ว
<laughs> เออ
เวลาจิตทรมานเนี่ยมันทรมานความรู้สึก
ครับ ครับ
ไม่ใช่ชิ้นส่วนเราปวดเปิดอะไรไม่ใช่
ครับโอ
มันไม่อะไรเลย
้
ทรมานความรู้สึก
จริงครับจริง
ทรมานในการเรียกว่ายังดำรงมีชีวิตอยู่
ใช่ฮะ
ความรู้สึกเพราะ
ครับครับ
ร่างกายเราจะทรมานเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะเราทนได้
โอ้โห
ถ้าเราไม่อยากตาย
โอ้โห
แต่ถ้าจิตจะมาทรมานถึงสุดแล้วกูเครียดนะพอเครียดจัดนะจิตเนี่ยเสื่อมทำให้เครียดเครียดทำให้เราเนี่ย กุ้มใจ
ครับ
นะฮะนอนไม่หลับ
อืม ครับ
นะยิ่งนอนไม่หลับร่างกายยิ่งโทรม
ครับจริงจริง
พอร่างกายยิ่งโทรมจิตก็โทรมไปเรื่อย
นะฮะฮะใช่ใช่เออ
พอวันที่สุดคุณ ร่างกายท้อ คุณเนี่ยทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยเคยเครียด
อ่า
เวลาเครียดอย่างเดียวคุณยังทรมานนะ
ครับ
คุณต้องอย่าเพิ่งผิดหวังก็ทรมานนะ
จริงครับจริง
เพราะฉะนั้นพวกนี้จะขี้ขี้กลัว
อืม
ขี้กลัวไม่มั่นใจตัวเอง
อืม
วิตกกังวล
ครับ
คิดมากเลยเถิดเพราะจิตไม่มันไม่เข้มแข็งมันควบคุมตัวมันเองไม่ได้
ครับ อืม ครับ
วันพวกนี้ คิดจะฆ่าตัวตายแต่ถามว่าสมุนไพรมีรักษาไหม มี
อ๋อ
ผมพูดให้คุณฟังวันนี้มันแปลกไหม
ครับแปลกแปลกครับ
นะ จะ
ครับรักษาจิตได้สมุนไพร
จะเป็น เออ เออ
ฮะ
จะจิตมันเสื่อม
ครับ
ถามว่าเพิ่มได้ไหม
ฮะ
เมื่อมันเป็นพลังงานมันต้องเพิ่มได้สิ
อุ้ยงั้นคุณหมอก็ต้องใช้พลังงานในตัวแบบพลังจักรวาลพลังอะไรพวกนั้นช่วยด้วยเหรอ
มันจะชิ้นส่วน แล้วมันต้องเออ เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ยายา
อ๋อ
ช่วยไม่ได้ ต้อง สมุนไพรนี่แหละมียาบางชนิดเนี่ย เป็นยาเพิ่มพลังงานเพิ่มพลังจิตเพิ่มพลังสมองก็มีเพิ่มสายตาก็มี
ไม่อย่างนี้คน คนที่เป็นโรคจิตตามโรงพยาบาลโรคจิตทั้งหลายเนี่ยเขาไม่เอามา
เอาเป็นบ้าผมไม่ชำนาญ
อ๋อ
อันนั้นอันนั้น
อ้าวให้โรคจิตเหมือนกันนะครับคุณหมอครับ
อันนี้ก็จิตเสื่อมแต่เรา
อ๋ออันนั้นเกินไป
เราไม่เคยค้นคว้าถึงขนาดนั้น
อ๋อครับ
เราเพียงแต่ค้นคว้าคนที่จิตเริ่มเสื่อมแต่จิตเสื่อมก็บ้าได้
แต่จิตเสื่อมก็เป็นกันทุกคนมันเป็นบางช่วงเวลาบางช่วงเวลา
อะก็ว่าจะ ซึมเศร้าเครียดเนี่ยกินปั๊บหายพูดง่ายๆ
เออ
อืม
เข้าท่าเข้าท่า
อ่าอย่างเงี้ยหาย
ตัวตัวไหนครับมีบ้างหรือยัง
มีค่ะมีค่ะ
โชว์โชว์หน่อยได้ไหมคุณต้อย
กินคู่สิ
คุณหมอ
เอา
นะ
โชว์เลยค่ะ
งี้นะ
อ่า
คุณหมอโชว์เลยค่ะ
นี่ไงเจ้ามีเนี่ยเนี่ยคู่
โชว์โชว์ว่าเดี๋ยว
อ่า
คุณชม
นี้แหละ
ตัวนี้
อันนี้อันนี้เป็นกันเยอะเป็นกัน
นี่
อ่า
เยอะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณชุดหนึ่ง
อ่า
คุณไปกิน
นี่นี่ผมเป็นแล้วเหรอครับคุณหมอผมแค่คุยเฉยๆเออ
นี่ ไม่ใช่ยังไม่เป็นเปล่า คุณขับรถง่วงเงื่องเพลียเพลอกินปั๊บหายเลย
อ๋อ
จิตเข้มแข็งเลย
นี่นี่นี่ก็หายเลยเหมือนกันนะเมื่อกี้
อันนี้ก็หายเลยแต่มันไม่เหมือนกันอันนี้เกี่ยวกับจิตนะ
ครับ อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องจิตนี่เป็นเรื่องเรื่องแปลก
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะทำยาไม่ออกมาเป็นจิตเฉพาะเลย
อืม โอ้โห
แต่ถ้ายาน้ำแบบปุ๊บเดี๋ยวเดียวกำลังเครียดอยู่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยจิตกำลังห่อเหี่ยวกินปั๊บ
อ่าครับ
เออสดชื
อันนั้น่อันนั้นเพราะเราใส่พวกไอ้คาเฟอีนอะไรให้มัน
น ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลย
ประเภทเดียวกันไหมฮะประเภท
ไม่
อันนั้นไม่ง่วงยิ่งทรมานใหญ่
เดียว
ยิ่งเป็นยากระตุ้นปุ๊บทรมาน
อ๋อ มันคนละสูตรคนละลักษณะเลยนะครับ
ทรมาน คนละไม่ได้เลยอะไรที่จะทำให้เข้มแข็งเนี่ยนะ
ไม่เกี่ยว
ครับอืม
ทรมานจะต้องเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์อ่อนโยนทำให้จิต
อืม
อ่า
นี่
เห็นเห็นความต่าง
นี่
อืม
ยัง
เนี่ย
หมดหมดหรือยังครับคุณหมอเกี่ยวกับสมุนไพรที่คุณหมอคิดออกมา
โอ้กินเยอะ แต่
เยอะเยอะเยอะมาก
ได้มันหลายปีแล้วนะคุณหมอทำมาเนี่ยนะครับ
เอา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 
ยังจะมีอีกเหรอฮะยังมีมากกว่านี้อีกเหรอคิดได้อีกเหรอฮะ
มันมีอีกเยอะมีอีกเยอะ มันยังมีอีกเยอะยังไม่ได้ทำครับในชีวิต
โอ้โห
สามสิบปีนะที่เป็นหมอนะ
อ่า ครับ
รักษา คือปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าหลวงตาบัว
ครับ
สมัยเยอะๆผมรักษานะ
โอ้
ฤาษีองค์ดำผมรักษานะ
ใช่ครับอืม
ฮะ เนี่ยหลวงตาบัวเรียกผมหมอเทวดา
<laughs> ครับ
แล้ว หลังๆเรียกผมหมอสามแสน
เออ โอ้
ทำไมสามแสนรู้ป่ะ
ครับ
เพราะค่ายาสามแสนบาท
โอ้ไปไป
ค่ายาแพง
ไปหายาแพงๆมา
ผม ผมไปรักษาที่ที่อุดร
ครับอืม
ที่หลังอ่ะ
ครับ
ค่ายาสามแสน
อืม
แต่ท่านไม่ได้ออกนะ
สมุนไพรนะ
ครับ
ลูกศิษย์
อ่าคือนักบุญต่างๆช่วยกันออก
ครับ ครับแต่แต่คุณหมอก็ต้องใช้ใช้พลังใจพลังจิต
แต่ที่เดียวหาย ครับ ครับเพราะจิตอ่อนแอเนี่ยนะ
ที่จะให้คนไข้หาย ครับ
จิตอ่อนแอเนี่ยมันจะเห็นผีเห็นสางเห็นอะไรอย่างนี้
อืมใช่ครับใช่ โอ
หลวง้พ่อสมามาบัวผมไปรักษาโรคนี้เนี่ย
อืม
จิตท่าน
ท่านเห็นยมทูตอ่า
จิตมันแตก ผมไปรักษาท่านนะท่านบอกว่า พอผมไปเนี่ย ท่านดีใจนะ
นะครับ
แต่ว่าเนี่ยรอหมอเส็งอยู่
อืม
ผมเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยคุณหมอยังไม่มานะ ไอ้ยมทูตสี่ตัวนี่นั่งเฝ้าหน้าห้องอยู่
อืม
มันจะเอาหลวงพ่อไป
อืม
ครับ
แต่หลวงพ่อเนี่ยยื้อยุดฉุดชีวิตกับมันให้อยู่ได้รอหมอมา
อืม
เนี่ย
ตอนนั้น
สำคัญ
นึก
คุณหมออายุเท่าไหร่คะ
อืม
อายุสักสามสิบกว่า
โอ้สามสิบเป็นหมอแล้ว
ผมคิดว่า คุณหมอคิดคิดว่าเอ่อคือหลวงตาคิดว่าหลวงตาคงจะมีสมาธิจิตอยู่แล้วเอ่อไม่จำเป็นจะต้องมีหมอเส็ง
จะเข้มแข็งอะไรก็แตกแต่ยังผมก็เหมือนกัน
ครับ
วันหนึ่งกระทบอะไรมากๆจิตก็อ่อนแอจิตอ่อนแอได้
อ๋อครับ ก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาต้องเป็นเป็นได้ทุกคนอยู่แล้ว
เป็นเรื่องธรรมดา อะไรได้ทุกคน
ครับนะครับ
เป็นพลังงานนี่มันเสื่อมได้
ครับ
คุณนึกดูดีๆนะ เราแข็งแรงตรงนี้
ใช่
คุณลองหยุดหายใจตายทันที เลิกเลย
<laughs> จริงครับ
ทันทีนิดเดียวปัจจุบันคุณนั่งอยู่เนี่ยคุยผมได้เพราะหายใจ
แป๊บเดียว ครับ อยู่ในใจนิดเดียว
ไม่ใช่คุณเก่งหรอกคุณหายใจลงเดียว
ครับ ใช่ครับ
ลองหยุดลองเกิดมีอะไรทำให้หยุดหายใจปุ๊บตายเลย
ตายทันที
อย่านึกนะ
คนเราตายกันง่าย
ชีวิตเราสั้น